คณะกรรมาธิการการต่างประเทศวุฒิสภาแถลงข่าวตีความคำพิพากษาของศาลโลกคดีปราสาทพระวิหารระบุไทยเสียดินแดนแต่ขนาดพื้นที่ขึ้นอยู่กับการเจรจาระหว่างสองประเทศ เมื่อวันอังคารที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ ห้องแถลงข่าวชั้นหนึ่ง อาคารรัฐสภาหนึ่ง ตามที่ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือศาลโลกได้มีคำพิพากษากรณีประเทศกัมพูชาได้ยื่นฟ้องเพื่อขอให้ตีความคำพิพากษาคดีปราสาทพระวิหารปี สองพันห้าร้อยห้า เมื่อวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นั้น คณะกรรมาธิการการต่างประเทศวุฒิสภานำโดยนางพิกุลแก้วไกรฤกษ์ประธานคณะกรรมาธิการ นายสมชายแสวงการกรรมาธิการ และนางพิไลพันธ์สมบัติสิริ เลขานุการคณะกรรมาธิการ ได้ร่วมกันแถลงข่าวการพิจารณาเกี่ยวกับคำพิพากษาดังกล่าวดังนี้ หนึ่ง รายละเอียดตามคำพิพากษาในข้อ เก้าสิบแปด หนึ่งร้อยสี่ และ หนึ่งร้อยหก ได้ระบุถึงขอบเขตของพื้นที่โดยรอบปราสาทพระวิหาร จากคำพิพากษาดังกล่าว คณะกรรมาธิการมีความกังวลว่าพื้นที่บริเวณรอบปราสาทพระวิหารตามที่ระบุไว้ในคำพิพากษาจะตกเป็นพื้นที่ของประเทศกัมพูชา และจากกรณีที่รัฐบาลแถลงว่าคำพิพากษาระบุว่าพื้นที่ดังกล่าวเป็นพื้นที่ขนาดเล็กมาก ซึ่งกำหนดขึ้นตามสภาพภูมิศาสตร์ที่ประกอบขึ้นเป็นยอดเขาพระวิหาร โดยไม่ได้กำหนดเส้นเขตแดน และที่สำคัญไม่รวมพื้นที่ภูมะเขือนั้น คณะกรรมาธิการไม่เห็นด้วย สอง การที่ศาลยกเอากรณีการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกของปราสาทพระวิหาร ขึ้นมากล่าวอ้างไว้ในคำพิพากษาครั้งนี้ด้วยนั้น ถือว่าเป็นรายละเอียดที่อยู่นอกเหนือจากการตีความในเนื้อหาคำพิพากษาคดีปราสาทพระวิหารปี สองพันห้าร้อยห้า สาม การเจรจาที่จะเกิดขึ้นระหว่างไทยกัมพูชา หลังจากศาลมีคำพิพากษาภายใต้กลไกที่มีอยู่ระหว่างสองประเทศในลำดับต่อไปนั้น รัฐบาลต้องนำกรอบการเจรจาเข้าสู่การพิจารณาของรัฐสภาด้วย เนื่องจากเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับอำนาจอธิปไตยและดินแดนของไทย แม้ขณะนี้จะมีการแก้ไขเพิ่มเติมมาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบ ของรัฐธรรมนูญแล้วก็ตาม